ฮัลโหล สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะก็กลับมาเจอกับเฟิร์นอีกแล้วนะคะ ในเพจ Asia Bookie Live Thailand วันนี้เราก็จะมาอัปเดตข่าวสารเกี่ยวกับฟุตบอลกันค่ะ เราก็มาเริ่มกันที่ข่าวแรกกันเลยนะคะ อันซูฟาตินะคะ ได้รับการคาดหมายและจับตามองนะคะ ว่าจะก้าวมาเป็นซูเปอร์สตาร์ของบาร์เซโลนานะคะ และเป็นตัวแทนของลิโอเนลเมสซี่ค่ะ ในช่วง 12 เดือนแรกนะคะ ของเขากับทีมโรยไปด้วยกลีบกุหลาบนะคะ นับตั้งแต่เดบิวต์ในเดือนกันยายนปี 2019 ค่ะ ก่อนที่จะทำลายสถิติเป็นว่าเล่นนะคะ รวมถึงสไตล์การเล่นที่น่าตื่นตาตื่นใจ แต่ว่าเหมือนกับหลายๆคนนะคะ เขาก็โดนอาการบาดเจ็บเล่นงานจนแทบจะไม่เหลือเขาคนเดิมนะคะ 4 ปีหลังเดบิวต์เขากลายเป็นส่วนเกินของบาร์ซ่า และเพิ่งย้ายมาเป็นสมาชิกใหม่ของไบรตันแอนด์โฮฟอัลเบียนนะคะ ด้วยสัญญายืมตัวในฤดูกาล 2023 ถึง 2024 ค่ะ และเรามาต่อกันที่ข่าวที่ 2 กันเลยนะคะ ประธานสหพันธ์ฟุตบอลยุโรปนะคะ หรือว่ายูฟ่านะคะ ยืนยันว่าแนวคิดที่ทีมจากซาอุดิโปรลีกนะคะ จะเข้าร่วมในศึกยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกไม่มีทางที่จะเกิดขึ้นได้นะคะ ก่อนหน้านี้นะคะ ก็ได้มีรายงานจากทางสื่อของอิตาลีเนี่ยว่าสหพันธ์ฟุตบอลซาอุดิอาระเบียนะคะ เปิดฉากเจรจากับยูฟ่านะคะ ในการนำทีมจากซาอุดิโปรลีกนะคะ มาร่วมการแข่งขันในรายการใหญ่ของยุโรปนะคะ ในรูปแบบ wild card นะคะ หรือการเทียบเชิญพิเศษค่ะ แต่ว่าทางเซฟเรนนะคะ ยืนยันว่าแนวคิดดังกล่าวนะคะ เป็นเพียงสิ่งที่สื่อเล่นข่าวเท่านั้น และโอกาสที่จะเกิดขึ้นนะคะ แทบจะเป็นไปไม่ได้เลยค่ะ
บอลก็มีเกมก็มา M88 Thailand ที่หนึ่งของเอเชีย ความบันเทิงครบจบในเว็บเดียว
และมากันที่ข่าวต่อมากันเลยนะคะ ก็เป็นคู่ของอาร์เซนอลนะคะ ที่จะเปิดบ้านพบกับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดในค่ำคืนนี้นะคะ เวลา 4 ทุ่มครึ่งนะคะ แฟนปืนใหญ่และแฟนผีก็อย่าลืมติดตามกันนะคะ เราก็มาเช็คความพร้อมของทีมทั้ง2ทีมกันก่อนที่จะเจอกันนะคะ ว่าเป็นยังไงกันบ้างค่ะ เราก็มาที่ฝั่งของอาร์เซนอลกันก่อนเลยนะคะ อาร์เซนอลนะคะ จะไม่มียูเรียนทิมเบอร์และโมฮัมเหม็ดเอลเนนีนะคะที่มีอาการบาดเจ็บและขณะที่เอ็ดดี้ เอ็นเคเทียเนี่ยก็ต้องรอเช็คสภาพความฟิตนะคะ แนวรับเนี่ยก็คาดว่าจะใช้วิลเลียมซาลิบาจับคู่กับเบนไวท์ส่วนในแดนกลางนะคะก็จะนำทัพโดยดิแคนไลส์ค่ะ ประสานกับไคฮาแวตและมาตินโอเดกาดนะคะ แนวรุกเนี่ยก็จะใช้ 3 ประสานนะคะ บูกาโยซากากาเบรียลมาติเนลลี่นะคะ และกาเบรียลเซซุสนะคะ คอยล่าตะข่ายยังไงก็ต้องรอกัน อันนี้ก็เป็นการคาดการณ์ 11 ตัวจริงคร่าวๆของทางอาร์เซนอลนะคะ และเรามาต่อกันที่แมนยูกันเลยนะคะ ซึ่งเฟิร์นคิดว่าคืนนี้ก็น่าจะหนักพอสมควรนะคะ จากการเปิดฤดูกาลของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดมาแล้วนะคะ ทั้งการจัดทีมและฟอร์มการเล่นนะคะ ส่วนในทางของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดวันนี้นะคะ ก็มีหลายตัวมากๆที่บาดเจ็บนะคะ ทั้งมาลาเซียฮอยลุนนะคะ อามาดดิอาโลนะคะ คอบบี้ไมนู ทอมฮีตัน เมสันเมาส์ แล้วก็ลุคชอนะคะที่จะมีอาการบาดเจ็บนะคะ ซึ่งแนวรับเนี่ยก็คาดว่าจะได้ใช้ริซานโดมาติเนสนะคะ จับคู่กับวิกเตอร์ลินเดเลิฟนะคะ แดนกลางนะคะก็จะใช้เป็นคาเซมิโลนะคะประสานกับคริสเตียน อีริกเซนนะคะแนวรุกใช้บรูโน่ แฟร์นันเดสนะคะมาคู่กับมาคัส แรดฟอร์ดแล้วก็แอนโทนีนะคะที่จะคอยปั้นเกมอยู่ด้านหลังก็จะเป็นอองโตนี่ มาซิยานนะคะซึ่งก็ต้องรอติดตามฟอร์มคืนนี้กันนะคะว่าจะได้ลุ้นหัวใจวายกันอีกไหมนะคะว่าฟอร์มการเล่นของทั้งสองทีมจะเป็นยังไงก็รอติดตามกันนะคะอาร์เซนอลพบกับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเวลา 4 ทุ่มครึ่งค่ะ และเรามากันต่อที่ข่าวต่อมากันเลยนะคะมาที่ฝั่งของแมนเชสเตอร์ซิตี้กันบ้างนะคะถึงแม้ว่าจะจบฤดูกาลที่แล้วนะคะด้วย3แชมป์นะคะแต่ว่าแมนซิตี้เนี่ยก็ยังมีปัญหาใหญ่ที่จะต้องจัดการอยู่นะคะนั่นก็คือการหาตัวแทนนะคะกุนโดกันที่ทำไปทั้งหมด60ประตูและ40แอสซิสต์นะคะตลอด7ปีที่อยู่กับแมนเชสเตอร์ซิตี้มาค่ะซึ่งทางเป๊ปกวาร์ดิโอลานะคะก็คิดว่ามาเตโอคาวาซิสนะคะยังไม่ใช่คนที่จะเข้ามาทดแทนโดยตรงนะคะซึ่งเควินเดอบรอยน์ตอนนี้นะคะก็มีอาการบาดเจ็บนะคะตั้งแต่นัดเปิดฤดูกาลกับเบอร์นลีนะคะทำให้ต้องพักอย่างน้อยจนถึงช่วงต้นปี 2024 ค่ะซึ่งเป๊ปกวาร์ดิโอลาเนี่ยก็เชื่อว่านูเนสนะคะจะสามารถทำหน้าที่แทนทั้งสองมิดฟิลด์จอมเก่าได้อย่างไม่มีปัญหาค่ะ ถึงแม้ว่าตอนนี้นะคะนูเนสเนี่ยจะยังเทียบกับเควินเดอบรอยน์นะคะหรือว่ากุนโดกันไม่ได้ในเวลานี้นะคะแต่ว่ากวาร์ดิโอลาเนี่ยก็มองเห็นว่าตัวของนูเนสเนี่ยมีทั้งสองคนผสมผสานกันอยู่นะคะซึ่งนั่นก็เป็นเหตุผลนะคะที่ว่าทำไมกวาร์ดิโอลาถึงอยากจะได้ตัวเขามาซึ่งนักเตะวัย 25 ปีคนนี้นะคะก็อยู่ในอันดับ 6 นะคะกองกลางที่เลี้ยงบอลผ่านคู่แข่งได้มากที่สุดในฤดูกาลที่แล้วค่ะ ซึ่งเหนือกว่าเควินเดอบรอยน์นะคะแล้วก็เหนือกว่าดีแคลน ไรซ์ด้วยซึ่งเขาเนี่ยสามารถเอาตัวรอดจากการถูกแข่ง ซึ่งเขาเนี่ยสามารถเอาตัวรอดจากการโดนคู่แข่งนะคะกดดันแล้วก็สร้างพื้นที่ว่างให้กับตัวเองและเพื่อนร่วมทีมได้ดีค่ะยังไงก็ต้องรอติดตามฟอร์มการเล่นของเขากันนะคะ และมาที่ข่าวสุดท้ายกันเลยนะคะหลังจากที่เปิดฤดูกาลไปได้สักพักนะคะทางโกลนะคะก็ได้อัปเดตความเคลื่อนไหวของอันดับดาวซันโวนะคะประจำฤดูกาล 2023 ถึง 2024 นะคะให้ทุกคนได้ลุ้นไปพร้อมๆกันนะคะว่าฤดูกาลนี้เป็นของใครแต่เฟิร์นมีในใจอยู่แล้วนะคะว่าจะเป็นของใครซึ่งอันดับแรกนะคะก็เป็นใครไปไม่ได้นั่นก็คือเออร์ลิงฮาแลนด์เจ้าเก่าเจ้าเดิมนะคะจากแมนเชสเตอร์ซิตี้ทำไปทั้งหมด6ประตูค่ะและอันดับที่2นะคะเป็นที่2ร่วมนะคะก็คือเอแวนเฟอร์กูสันนะคะจากไบรตันแอนด์โฮฟอัลเบียนนะคะและบริองเอมโบโมนะคะจากเบนฟอร์ดนะคะทำไปทั้งหมด4ประตูค่ะและที่4ร่วมนะคะรวมเป็น4คนเลยนะคะที่4ร่วมครั้งนี้นะคะก็มีอาโวนิยีนะคะจารอดโบเวนนะคะซอลลี่มาร์ชแล้วก็ซงฮึงมินนะคะทำไปทั้งหมด3ประตูค่ะ และสำหรับใครนะคะที่อยากจะติดตามอันดับดาวซันโวนะคะก็สามารถไปดูได้ที่โกลเลยนะคะส่วนใครนะคะที่อยากจะติดตามข่าวสารเกี่ยวกับฟุตบอลแบบนี้ก็อย่าลืมกดไลค์และก็กดติดตามเพจ Asia Bookie Live Thailand เอาไว้ด้วยนะคะวันนี้เฟิร์นไปก่อนละค่ะบ๊ายบาย